ขอความนอบน้อมจึงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอกราบระลึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ที่เป็นพระสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่เคยให้คำแนะนำซึ่งมามีพระอุปัชฌายะเจ้าคือครูบาพรหมาเป็นต้น ด้วยความเคารพรักอย่างสูงยิ่ง อรุณสวัสดิ์เจริญพร ธรรมะรับอรุณ จากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้กลับมาพบปะกับท่านทั้งหลายอีกวาระหนึ่ง ในเช้าวันนี้ก็อากาศดี ตอนเช้าอากาศยังหนาวยังเย็น นะ แต่ตอนกลางวันอากาศก็ร้อน สามสิบกว่าองศา ตอนเช้าก็สิบกว่าองศา อากาศเปลี่ยนแปลง แต่อย่างไรก็ตาม อากาศ มันก็เป็นเรื่องของอากาศ แต่คำสอนในทางพระพุทธศาสนานี้ ไม่ได้เน้นเรื่องอากาศเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอากาศอะไร ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าฤดูนี้หนาว ฤดูนี้ร้อน ฤดูนี้ฝน เราก็จะรู้เท่านั้นเอง ฤดูหนาวทำอะไรร้อนทำอะไรฝนทำอะไร แต่ข้อสำคัญนี่ก็ อยู่ที่จิตที่ใจนะ สำคัญอยู่ที่ใจ ไม่ได้เกี่ยวกับอากาศหรือดินฟ้าอะไรทั้งนั้น รักษาจิตใจให้มันดีมันงาม ก็ดีละ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอากาศอะไรของมัน แต่เรา เปลี่ยนแปลงใจของเรา ใจที่ดำ ก็มาเปลี่ยนเป็นใจที่ขาว ใจที่ต่ำ ก็มาเป็นใจที่สูง ใจที่สกปรกก็มาเปลี่ยนเป็นใจที่สะอาด ใจที่ เศร้าหมองก็เป็นใจที่ผ่องใส อย่างนี้เป็นต้น คือพัฒนาจิตของเรา ให้ ดีขึ้น เรียกว่าพัฒนาให้ดีขึ้น จากที่สกปรกก็มาเป็นที่สะอาดอย่างเนี้ย ฉะนั้นการทำจิตใจของเราให้ สบายให้สะอาดให้สว่างให้สงบ เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำ ถ้าเราไม่ทำใจของเรา ก็ยังจะต้อง ตกต่ำหรืออาภัพ ถ้าเราไม่พัฒนา ก็อาศัยศีลสมาธิปัญญานี่แหละ พัฒนาใจของเราให้สูงขึ้น อย่างเช่นพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านก็เคยเป็นปุถุชนเหมือนกับพวกเรา และก็ท่านพัฒนาจิตของท่าน ให้สูงขึ้นจนเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ได้บรรลุมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนี่แหละ ท่านก็ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเป็นพระอริยบุคคลเลย ก็หาไม่ เกิดมาก็เป็นปุถุชนเนี่ยถ้าไม่เป็นปุถุชนก็ไม่เกิดนะ เพราะอริยบุคคลจะไม่เกิดแล้ว ปุถุชนเนี่ยยังต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่ว่าท่านพัฒนา ความเป็นปุถุชน ให้เป็นอริยบุคคล นี่ต่างหาก ท่านต้องฝึกตามแนวทาง ของพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประทานมอบเอาไว้ว่าแนวทางนี้แหละเป็นทางที่ไปสู่อริยบุคคล มีโสดาบันเป็นต้น ทางนี้แหละไปสู่มรรคผลนิพพาน ท่านก็ได้ฝากเอาไว้ ได้อธิบายเอาไว้ครบถ้วนทุกอย่างแล้ว ในพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ก็มี ความ กระจ่างแจ้งอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว แต่เราไม่ได้ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ ถ้าเราได้สนใจอ่านและก็มาสอนตัวเองปฏิบัติตามนั้น ก็ย่อมได้เห็นผลดังที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านได้ดำเนินไปแล้ว คือมาทางปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทซึ่งเคยพูดอยู่บ่อย ปฏิเวทนี่หมายถึงมรรคผลนิพพานที่เราจะต้องไปถึง แต่ก่อนที่จะถึงปฏิเวทเราก็ต้องปฏิบัติตาม แนวทางมหาสติปัฏฐาน เมื่อ ก่อนที่จะรู้สติปัฏฐานเราก็ต้องมีปริยัติร่ำเรียนเสียก่อนว่าอะไรคืออะไร ครูบาอาจารย์สอนแบบไหนแล้วก็ เดินตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำพร่ำสอนนั้น แล้วเราก็จะได้ไปถึงจุดหมาย แต่เราไม่ใช่ว่าทำเดี๋ยวนี้ต้องได้เดี๋ยวนี้ ทำวันนี้ต้องได้พรุ่งนี้ หรือได้ปีนี้ปีหน้าก็ไม่ใช่อย่างนั้น คือการ มุ่งหวังหรือว่า มีจุดหมายปลายทางก็คือมรรคผลนิพพานเนี่ย คือจุดหมาย จุดหมายตั้งเอาไว้แต่เราจะเดินทางไปสู่จุดหมาย แต่การที่จะเข้าไปสู่จุดหมายได้นั้น เราไม่ใช่ว่าทำวันนี้ได้วันนี้ก็หาไม่ได้ อย่างเช่นว่าพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์มีจุดมุ่งหมายที่จะได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ก็เริ่มบำเพ็ญเพียร และไม่ใช่ว่าได้ในชาตินั้น ไม่ได้ในชาติต่อมา แต่ได้ใน โอกาสที่ถึงเวลาแล้ว บำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัปพระองค์จึงได้ บรรลุจึงได้ตรัสรู้และก็มาสอนพวกเราทั้งหลาย ฉะนั้นเรา ปฏิบัติธรรมเราอย่าคิดว่าทำแล้วไม่เห็นมันได้อะไร ก็ได้บารมีไงล่ะ ทำไปเถอะก็สร้างสมบารมีไป เราอย่าหวังว่าได้เดี๋ยวนี้เหมือนเราปลูกต้นมะม่วงนะ เราเห็นว่ามะม่วงมันอร่อย ได้ลูกมะม่วงมา แล้วก็เอาเม็ดมะม่วงมาเพาะเอาไว้ กว่ามันจะงอกออกมาเป็นต้นนี้ไม่ใช่ว่าวันเดียว เป็นต้นแล้วเราเอามะม่วงไปปลูก รดน้ำพรวนดิน เราจะนั่งรอว่า โตสิ ออกลูกสิ สุกสิ มันก็ไม่ได้ มันยังไม่ถึงกาลเวลา ที่มันจะออกลูกออกผล มันก็ไม่ออกลูกออกผล อาจจะใช้เวลาสามปีห้าปี เจ็ดปีสิบปีก็แล้วแต่ ดินฟ้าอากาศ จะอำนวย แล้วแต่ชนิดของพืช นั้นพืชนั้น บางพืชบางชนิดก็ โตไวให้ผลไว บางชนิดก็โตช้าให้ผลช้า เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวมันก็ไวหน่อย ไม่กี่เดือนเราก็บริโภคได้ แต่ถ้าเราปลูกต้นมะม่วงลำไยต้องใช้เวลาหลายปีจนกว่าจะบริโภคได้ ฉะนั้นเหมือนกัน การที่เรา มี จุดมุ่งหวังที่จะเดินตามรอยพระอริยเจ้าทั้งหลาย เข้าสู่มรรคผลนิพพาน พอเราเริ่มดำเนินแล้วเราอยากให้ได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ พอเข้าถ้ำเข้าป่าไปเดินจงกรมนั่งกรรมฐานไม่เห็นมันได้อะไร ก็เลยเกิดความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายคลายความเพียร แล้วไม่ปฏิบัติ เมื่อคลายความเพียรไม่ปฏิบัติมันก็หยุดเท่านั้นแหละก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นเราจะต้องเพียรต่อไป วันนี้ก้าวไปได้ก้าวหนึ่งพรุ่งนี้ก้าวไปได้อีกก้าวหนึ่ง ก็ยังรู้สึกว่าได้ก้าวไปอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง แต่เราก็จะก้าวไป ก้าวไปเพื่อจุดหมายปลายทาง นี่ท่านสาธุชนทั้งหลาย การให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี การภาวนาก็ดีของพวกเรา ก็เป็นการก้าวไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเรา ไม่เดินไม่ทำความเพียรไม่ทำความดีเราก็หยุดอยู่กับที่ แต่เราต้องต่อสู้เดินต่อเหมือนกับภาษาบาลีที่ว่า คนมีปัญญา ซึ่งแปลว่าคนมีปัญญาย่อมไม่ประมาทในเมื่อผู้อื่นประมาทย่อมตื่นอยู่เมื่อผู้อื่นหลับอย่างนี้ คือคนที่มีปัญญาก็เร่งสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดี แต่คนไม่มีปัญญาก็รอก่อนวันหน้าก่อนอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น การปฏิบัติสมถกรรมฐานก็ดี วิปัสสนากรรมฐานก็ดี เราเริ่มลงมือปฏิบัติเราอย่าคิดว่าจะให้ได้วันนี้พรุ่งนี้ เราคิดว่าเราจะสั่งสมบุญ สั่งสมบารมีไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาเขาเขาก็จะถึงเอง อะไรเป็นเวลา อีกกี่ปี อีกกี่เดือนถึงจะได้ถือว่าถึงเวลา ก็กำหนดไม่ได้ ดังธรรมะที่ว่าอากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา แต่ท่านไม่ได้พูดถึงว่า ไม่ใช่ว่าเวลานั้นเวลานี้แต่ท่านพูดถึงความเต็มบริบูรณ์ของอินทรีย์ของเรา อินทรีย์ห้า ก็คือ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา นี่แหละอินทรีย์ห้าพละห้า เป็นธรรมที่เราต้องสั่งสมไปตามลำดับขั้น เราปรารถนา มรรคผลนิพพานก็คือยอดของมันผลของมัน ได้แก่ตัวปัญญา ได้ปัญญาแล้วเราจึงจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ทีนี้ปัญญาเนี่ยเราต้องอาศัยสมาธิ สมาธิต้องอาศัยสติ สติต้องอาศัยความเพียร ความเพียรต้องอาศัยศรัทธา นี่ลำดับเป็นอย่างนี้ คือศรัทธาเป็นตัวเริ่มต้น ศรัทธาแปลว่าความเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ เป็นตัวสตาร์ทเป็นตัวเริ่มต้น เรามีความเชื่อหรือความเลื่อมใส ใน พระรัตนตรัยในคำสอนในครูบาอาจารย์ที่สอนเรา เรามีศรัทธาแล้วเนี่ย จะเป็นบ่อเกิดแห่งความเพียร ถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ยนะ จ้างให้เพียรก็ไม่เพียร ขี้เกียจอยู่อย่างนั้น ทำก็ทำต่อหน้าลับหลังก็ไม่ทำ เนี่ยถ้าไม่มีศรัทธา ความเพียรก็เพียรให้เขาเห็นเท่านั้นเอง อย่างเช่นเรา เป็นนักบวชบวชเข้ามาแล้ว ถ้าบวชตามประเพณีก็ไม่ค่อยได้อะไร ได้ประเพณีนั่นแหละแต่ไม่ได้บวชด้วยศรัทธา ถ้าบวชด้วยศรัทธาแล้วความเพียรพยายามจะเกิดขึ้นเอง พอบวชแล้วเอ๊ะเราบวชทำไมบวชเพื่ออะไรทำยังไงถึงจะได้ผลอย่างนั้น ก็จะเร่งสร้างความดีทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งที่ผู้คนเห็นหรือไม่เห็น เนี่ยมีศรัทธา เมื่อมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีความเพียรพยายาม เมื่อมีศรัทธาแล้วความเพียรก็จะเกิดขึ้นแล้วก็พยายาม เมื่อเราเชื่อมั่น ในแนวของครูบาอาจารย์องค์นี้สอนอย่างนี้เราก็ตั้งใจเร่งทำความเพียรไม่ท้อถอยหนักเอาเบาสู้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ย่นย่อท้อถอย เนี่ยคือความเพียร เพียรเพื่อจะละกิเลสเพื่อเผากิเลส เพียรในสติปัฏฐานทั้งสี่ เพียรในกาย เวทนาจิตธรรม เจริญสติให้แก่กล้า เมื่อสติมีพลังกำลังแก่กล้าแล้ว สติอยู่เหนือโมหะแล้ว สติจะไม่ ดึงเอาสิ่งชั่วมาจะดึงเอาแต่สิ่งที่ดีคือสมาธิขึ้นมา เมื่อสติมีพลังแล้วสมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้ว ก็ปัญญาเกิดขึ้น ดังที่พุทธภาษิตที่ว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจง ยังสมาธิให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามจริงนะ จิตตั้งมั่นนี่คือสมาธิ คือบอกว่าทำให้สมาธิให้ถึงพร้อม จนจิตตั้งมั่นแล้วจะรู้ความจริงจะเกิดปัญญาขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีสมาธิปัญญาก็ไม่เกิด ฉะนั้นเรามาพิจารณาตรงนี้ว่าเรามุ่งหวังเพื่อมรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานนี่คือสุดยอดของปัญญาแล้วแหละ นี่แหละ และเรามาย้อนว่าเราต้องการสิ่งเหล่านี้ แล้วสมาธิเรามีหรือเปล่า สติเราสมบูรณ์หรือเปล่า ความเพียรเราสมบูรณ์หรือเปล่า ศรัทธาเราสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าองค์ธรรมห้าประการนี้ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่ต้องหวังอะไร ที่สูง ก็หยุดแค่นั้นฉะนั้นเราต้องปลูกศรัทธา เจริญงอกงามไปด้วย ความเพียรพยายาม ต่อสู้ กับอุปสรรคต่างๆ ร้อนหนาวฝนหิวกระหายทุกอย่าง เหมือนกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านได้ทำมาแล้ว แม้แต่พระองค์ก็พยายามภาคเพียรมาอย่างยิ่งแล้ว เมื่อบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ยคือมีความเพียรอย่างยิ่งยวด เพื่อจะให้สติสมบูรณ์ เมื่อสติบริบูรณ์แล้ว สติอยู่ที่ตาที่หูจมูกลิ้นกายใจแล้ว ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ จะเข้ามา รบกวนเราไม่ได้เพราะสติ เป็น ทำนบกั้นกระแสบาปอยู่แล้ว งั้นพวกเรา เป็นนักปฏิบัติธรรม เราเห็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านถึงธรรมท่านเห็นธรรมน่ากราบน่าไหว้น่าสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่งแต่เราก็ต้องอ่านดูประวัติท่านท่านดำเนินอย่างไรและท่านจึงถึงด้วยวิธีใดเราก็จะเดินตามนั้น เหมือนกับที่เรา เราพระพุทธบาทตากผ้าลำพูนคือ คณะศิษย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่พากัน ดำเนินตามโครงการ ตวยหอยครูบา วิปัสสนาส่องใจ ตวยหอยก็คือตามรอย ตามรอยท่านครูบาท่านสอนอย่างนี้ท่านปฏิบัติอย่างนี้เราก็จะทำอย่างนี้ นั่นจึงขอฝากเอาไว้ว่า วันนี้ธรรมะรับอรุณพูดถึงลำดับแห่งการปฏิบัติธรรม คือ องค์ธรรมห้าประการ ได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เราหวังปัญญาก็ต้องอาศัยสมาธิหวังสมาธิต้องอาศัยสติหวังสติต้องอาศัยความเพียรหวังความเพียรต้องมีศรัทธา เมื่อมีศรัทธาแล้วความเพียรก็จะมีเมื่อมีความเพียรแล้วสติก็จะมีเมื่อมีสติแล้วสมาธิก็จะบริบูรณ์เมื่อสมาธิบริบูรณ์แล้วปัญญาก็เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็จะไปกำจัดเสียซึ่ง กิเลสตัณหาทั้งหลายเมื่อกิเลสตัณหาทั้งหลายถูกกำจัดหมดสิ้นแล้ว ก็จะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน อันนี้คือลำดับ แห่งแนวทางในทางพระพุทธศาสนา จึงขอฝากข้อคิด เช้าวันนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ